الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah. Ikhwan muslim yang dikasihi sekalian, takwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Taala dah ayat bagi kita tahu semua dalam Al-Quran. Kata inna akramakum indallahi atqakum. Maknanya sesungguhnya orang yang ada nilai sekali di sisi Allah Taala ni ialah orang yang takwa sekali. Alhamdulillah. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่าน สั่งเสียต่อตัวผมและพี่น้องให้มีความตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้ที่จริงแล้วผู้ที่มีเกียรติที่สุดณที่อัลลอฮ์นั่นคือผู้ที่ยำเกรงที่สุดในหมู่พวกท่าน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ย้ำเตือนในหะดีษอีกครั้งหนึ่งพี่น้องว่า อินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาซุวาริกุมวะลาอิลาอัจซามิกุม แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ดูไปยังรูปร่างลักษณะของพวกท่านเลย วะลากินยันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอามาลิกุม แต่อัลลอฮ์จะดูไปยังหัวใจของพวกท่านและอามานของพวกท่าน เอากามากอลาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ท่านนบีจึงย้ำเตือนแก่อุมมะท่านโดยชี้ไปที่หน้าอกของท่านและกล่าวว่าอัตตักวาฮาฮุนะ ตักวานั้นอยู่ตรงนี้ ดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติ กาตตักวาเมื่ออยู่ที่หัวใจ อามานการแสดงออกคือผลลัพธ์ว่าคนคนนี้ตักวาหรือไม่ อัลฮัมดุลิลละห์คุตบะห์วันนี้พี่น้องที่รักทุกท่าน ขอสั่งเสียต่อตัวผมและพี่น้อง Kataวันนี้ kitaดู tengok dalam berita, tengok dalam Face, ดูในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์อะไรต่างๆนานามากมาย วันนี้เป็นโจทย์หนึ่งพี่น้องที่รัก Kita tengok hari ini ไม่ได้เฉพาะกำหนดเฉพาะที่พี่น้องปาเลสไตน์ วันนี้อุมมะฮ์อิสลามทั่วโลกนี่คือบททดสอบของเราทั้งสิ้น และเป็นโจทย์อีกหนึ่งคำตอบที่กลับมาถามอุมมะฮ์อิสลามวันนี้ว่า อุมมะห์ วันนี้เรามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่กับเราแล้ว อัลอิสลามุยะลู วะลายุอะลาอะลัย อิสลามนั้นสูงมาก และจะไม่มีอะไรสูงกว่าศาสนาของอัลลอฮ์เลย แต่วันนี้พี่น้องที่รักลองดูว่า ความยิ่งใหญ่หรือไฮบะห์ ความน่าเกรงขามของอุมมะห์ในอดีต วันนี้อุมมะห์เราในวันนี้พี่น้องที่รัก มันเหมือนโดนลดทอนลงเรื่อยๆวันนี้อุมมะห์ต้องกลับมาถามตัวเองแล้วครับพี่น้อง ว่ากลุ่มชนที่อัลลอฮ์เคยยกย่องเอาไว้ กุนตุมค็อยรอุมมะติน อุคริญัตลินนัส พวกเจ้าสู่เจ้าทั้งหลายคือประชาชาติที่ดีที่สุด เป้าหมายอัลลอฮ์บอกเจ้าถูกอุบัติเกิดขึ้นเพื่อมนุษยชาติทั้งหมด แน่นอนพี่น้องที่รัก กลุ่มชนอันนี้เนี่ย ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบได้สอนและบอกพวกเราให้ทราบว่า ลาชาอัลลอฮ์ละกาละอันตุม ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์อัลลอฮ์จะไม่ใช้คำว่ากุนตุมค็อยรอุมมะห์เลย อัลลอฮ์จะใช้คำว่าอันตุม ถ้าใช้คำว่าอันตุมค็อยรอุมมะห์ แสดงว่าพวกเราทั้งหมดคืออุมมะห์ที่ดีหมดเลย แต่เมื่ออัลลอฮ์คอสกำหนดว่ากุนตุม แสดงว่าคำตอบนี้เจาะจงไปยังบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอุมัรจึงกล่าวว่า ถ้าเราอยากจะได้ตำแหน่งเหมือนกับซอฮาบะห์ ในการเป็นอุมมะห์ที่ดีเลิศ จำเป็นที่เราจะต้องเดินตามแนวทางของท่านเหล่านั้น พี่น้องจึงดูนะครับว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยตั้งแต่ตอนเกิด อิสลามมุสลิมในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยตั้งแต่วันที่นบีประกาศครั้งแรก เขาผ่านความตกต่ำและความต่ำต้อย จนถึงจุดหนึ่งที่อัลลอฮ์ยกบรรดาซอฮาบะห์สูงสุด พี่น้องจึงดูว่า ซูโม่ตุ มีอัสบาบแล้วบทเรียนแก่อุมมะห์จนวันกิยามะห์เลย ไม่มีใครกดอิสลามมุสลิมได้ ไม่มีใครกล้าดูถูกอุมมะห์อิสลามได้ ไม่มีใครกล้าทำเป็นเล่นๆกับชะรีอะห์หรือบทบัญญัติของอัลลอฮ์ได้เลย เพราะอะไรพี่น้องที่รัก ความยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ยกซอฮาบะห์ขึ้น วันนี้อุมมะห์ต้องกลับไปอิกเราะห์อ่านประวัติซอฮาบะห์อีกครั้งว่า อัลลอฮ์ยกเกียรติเขาได้ยังไง แค่ตัวอันดับแรกและอันดับหลักสำคัญมากๆท่านอุมัรบินค็อฏฏอบได้กล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งว่า นะฮนูกอมุน อะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลาม เราคือกลุ่มชนที่ต่ำต้อย ไม่ว่าเราจะเป็นลูกใครก็ตาม ไม่ว่าเราจะเป็นตระกูลอะไรก็ตาม แต่อะอัซซะนัลลอฮุบิลอิสลาม อัลลอฮ์ยกเกียรติพวกเราขึ้นด้วยกับเรามีศาสนา ซอฮาบะห์ไม่เคยแสวงหาความยิ่งใหญ่ผ่านเรื่องดุนยาเลย ยึดเสมอพี่น้องว่าเราจะมีเกียรติและศักดิ์ศรีได้ต่อเมื่อเรามีอีมาน ฟะอินิบตะไกนะ แต่ถ้าเมื่อใด ที่เราไปแสวงหาความยิ่งใหญ่อื่นจากอิสลาม คำตอบเดียวกลับมาเลยครับพี่น้อง อัซลนัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทำให้เราต่ำต้อย วันนี้เกิดอะไรขึ้นแก่ประชาชาติอิสลาม คำพูดแบบท่านคอลิดไม่มีอีกต่อไปในโลก คำพูดอันยิ่งใหญ่ของศัตรูอิสลาม ที่เคยสยบให้แก่ประชาชาติของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะไม่เกิดอีกแล้วในโลก เพราะอะไรครับพี่น้อง อัลลอฮ์ยังอยู่ ชะรีอะห์ยังอยู่ ท่านนบีหะดีษยังอยู่ แต่ที่วันนี้ไม่อยู่ คือหัวใจของอุมมะห์ที่แข็งแกร่งมันหมดไปเรียบร้อยแล้ว พี่น้องอย่าลืมว่า กลุ่มชนที่เคยยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ทำให้ต่ำต้อยได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ยาบะนีอิสราเอล ยาบะนีอิสราเอลอัซกุรูนิอ์มะตียัลลตีอันอัมตุอะลัยกุม โอ้บะนูอิสราเอลทั้งหลาย จงรำลึกถึงความโปรดปรานที่เรามีให้เจ้า อัลลอฮ์เคยยกเกียรติพวกยะฮูดบะนูอิสราเอล วะอันนีฟัดดัลตุกุมอะลัลอาลามีนเรายกเจ้าเหนือกว่าประชาชาติทั้งหมด ยะฮูดเคยอยู่สูงมาก บะนูอิสราเอลเคยยิ่งใหญ่มาก ใครเป็นผู้ยกเกียรติบะนูอิสราเอล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายกด้วยกับพระองค์เอง แต่มาในวันนี้ ดุอาแทบจะเป็นวาญิบที่เราต้องขอ ฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิม จะให้เราโดนแนวทางที่อัลลอฮ์ทรงโกรธเลยยาอัลลอฮ์ คนคนหนึ่งเคยถูกยกย่อง แต่ในวินาทีเดียวกันพี่น้องวันนี้กลับเป็นกลุ่มชนที่ถูกสาปแช่ง เกิดเนื่องจากอะไร คำตอบเดียวบะนูอิสราเอลทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์ ยะฮูดทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์ จากสูงส่งลงไปต่ำต้อย แต่ซอฮาบะห์นบี จากต่ำต้อย บิลาลเป็นทาส อัมมาร์เป็นทาส ซอฮาบะห์เป็นทาสคนจนติดไม่มีแม้กระทั่งบ้าน แต่วันนี้เอ่ยชื่อซอฮาบะห์เมื่อไรรอฎิยัลลอฮุอันฮุม ได้รับการยืนยันจากอัลลอฮ์อีก วัสซาบิกูนอัลอาวะลูนมินัลมุฮาจิรินวัลอันซาร รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัลลอฮ์ยืนยันในการพอใจไปน้องที่รักเนื่องจากอะไร เนื่องจากอีมาน อุมมัตยุคสุดท้ายวันนี้ สิ่งที่เราขาดคืออีมาน ยะฮูดจึงกล้าเล่นหัวท่าน ยะฮูดจึงกล้าเหยียบจมูกท่าน ถ้าเขากลัวท่าน จะว่าแต่ฆ่ามุสลิมที่ปาเลสไตน์ไปน้อง จะเดินเหยียบเท้ามุสลิมคนหนึ่งยังคิดมากเลย พี่น้องดูตัวอย่างหนึ่ง ไซยิดนาอุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อในยุคอุมัรบินค็อฏฏอบ ส่งอัมบินอาสและบรรดาซอฮาบะห์ไปที่เมืองมัสเซอียิปต์และหนึ่ง ตอนนั้นผู้ปกครองเขาเรียกว่าตำแหน่งมุกเกากิส มุกเกากิส บอกกองทัพมุสลิมส่งตัวแทนเจรจา ยาอัลลอฮ์ มุชารัตซอฮาบะห์พี่น้องให้อุบาดะห์เป็นคนพูด อุบาดะห์ซอฮาบะห์นบี ตัวดำมาก ลักษณะไม่มีเกียรติเลยในการแต่งกายในรูปร่างลักษณะหน้าตาท่าน ยืนต่อหน้ามุกเกากิส มุกเกากิสบอกว่าฉันไม่คุยกับคนดำ เราไม่ต้องการคุยกับคนผิวดำแต่เป็นอุบาดะห์ ผู้ได้รับเลือกจากบรรดาซอฮาบะห์ให้เป็นมุตะกัลลิมในการพูด เยกะเตอ สำหรับพวกเราบรรดามุสลิม ลาฟัดละลิอะฮัดินอะลาอะฮัด ไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งสิ้นอิลลาบิตตักวา นอกจากคนที่ตักวาเท่านั้น วันนี้ฉันต้องพูดกับท่าน ยาอัลลอฮ์ อุบาดะห์พูดคำเดียวพี่น้องที่รัก อุบาดะห์บินซอมิตพูดคำเดียวพี่น้อง ก็ตัวประวัติศาสตร์จารึกในคำยิ่งใหญ่ของมุสลิม มุกากิสได้ยินอุบาดะห์พูด อัมมาอานะยามุกากิส ฉันนะมุกากิส ฟะบิฮัมดิลลาห์ ฉันขอขอบคุณสรรเสริญอัลลอฮ์ มาอาฮาบุมิอะตะรจุลินมินอาดูวี ลาอิสตักบาลูนีญะมีอะ ฉันสรรเสริญต่ออัลลอฮ์มุกากิส ฉันไม่เคยกลัวพวกท่านเลย ถ้าวันนี้ศัตรู100 คน จะบุกมาที่อุบาดะห์คนเดียว ฉันไม่เคยกลัวท่านแม้แต่เสี้ยวเล็บเดียว ยาอัลลอฮ์ นี่มุสลิม ในฮุกกามุลอาหรับ เราต้องการผู้นำโลกอิสลามแบบนี้ ซอฮาบะห์ไม่คุยมาก ไม่โชว์ power ไม่เคยฉายรูปกองทัพตัวเองเยอะขนาดไหน ไม่ทำโซเชียล แต่พูดคำเดียว ถ้าวันนี้ฉันคนหนึ่งสู้กับท่าน100 คนฉันไม่กลัวเลยมุกากิส วะอัศฮาบี และเพื่อนฉันที่อยู่ข้างนอกกุลลุฮุมมิสลีเอาอัชัด ทั้งหมดอีก 1,000 คนที่อยู่ข้างนอกมุกากิสเอ้ย ทุกคนเหมือนฉันหมดเลย หรือจะรุนแรงยิ่งกว่าฉันด้วย มุกากิสพี่น้องที่รักที่ไม่เกียรติ ได้ยินคำพูด จะไม่มีใครคำพูดและเข้าใจริจาลเป็นริจาล เข้าใจทันทีนี่ไม่ใช่คำพูดสร้างภาพ ในระยะเวลาไม่กี่วัน มุกากิส พี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกล่มสลายทั้งหมดสุดท้ายเมสเซจอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ถามวันนี้พี่น้องที่รัก ทำไมซอฮาบะห์ทำได้ ซอฮาบะห์อาวุธน้อยกว่า ซอฮาบะห์กลุ่มชนน้อยกว่า แต่สิ่งที่ชูใจซอฮาบะห์ เมื่อเราไม่ได้ต่อสู้บิอาดัตวะลาซิลาห์ นี่คือซอฮาบะห์เราไม่ได้สู้กับเขาด้วยอาวุธ เราไม่ได้ต่อสู้ด้วยจำนวน วะลาคินบิตตักวา แต่เราไปด้วยกับตักวาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งหมดอัสบับอันนุสเราะห์มินัลลอฮ์ความช่วยเหลือมาจากอัลลอฮ์พี่น้องครับ เราเข้าใจแล้วพี่น้องที่รักว่า ทำไมอุมมะห์ในอดีตจึงยิ่งใหญ่มาก คอลิดอิบนุลวะลีด รอฎิยัลลอฮุอันฮุ พูดกับกษัตริย์โรมัน ยาอัลลอฮ์ คำพูดที่ง่าย แต่ซายเชื่อ จะไม่มีใครพูดเหมือนคอลิดได้จนวันตาย พูดกับกษัตริย์โรมันไปน้องที่รัก ชิตุคุมเบกอมิน ฉันมาหาท่านกษัตริย์โรมันเอ๋ย ด้วยกับกลุ่มชนหนึ่ง คุลลุฮุมยุฮิบบูนัลเมาตกะมาตุฮิบบูนัลฮายา ทั้งหมดที่มากับฉันรักในการตายเหมือนที่พวกท่านรักการมีชีวิตอยู่ ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ซอฮาบะห์มาเพื่อตายแต่ยะฮูดมาเพื่ออยู่ ฮามาสมาเพื่อตาย แต่บะนูอิสราเอลมาเพื่อรอด ใจเพื่อตายกับเพื่อรอดมันจึงเทียบไม่ได้จนวันกิยามะห์ ขออัลลอฮ์ช่วยเหลือพี่น้องเราด้วย แต่วันนี้เราที่อยู่ข้างนอก เป็นโจทย์หนึ่งกลับมาถามตัวเราเองพี่น้อง ลิลลาฮิลอิซซะห์ เกียรติมีอยู่นะอัลลอฮ์ อย่าแสวงหาความยิ่งใหญ่ผ่านดุนยา เพราะอัลลอฮ์ไม่เคยให้ความสัญญา กับความยิ่งใหญ่ของดุนยาเลย วะอะดัลลอฮุลลซีนะอามานูมินกุมวะอามิลุสศอลิฮัต อามานูมินกุมวะอามิลุสศอลิฮัต ลายัสตัคลิฟันนะฮุมฟิลอัรฎ์คนที่อัลลอฮ์ใช้มี power ในพื้นพิภพ อีมานและอามานศอและห์ ขอดุอาพี่น้องที่รักเราต้องการผู้นำที่แข็งแกร่ง ผู้รู้มันความรู้จำเป็นแต่เป็นความเด็ดขาดคือสิ่งที่จำเป็นกว่า อีมานจะผลักดันความเด็ดขาด วันนี้เราไม่มีพ่อที่แท้จริง ประชาชาติอิสลามไม่มีพ่อ วันนี้บางทีเรามีพ่อเลี้ยง พี่น้องดูว่า อุมมัตอิสลามโรฮิงญาเจออะไร อุมมะเราที่ซีเรียเจออะไร อิรักเจออะไร ทั่วโลกเจออะไร เราไม่มีพ่อที่แท้จริงไงพี่น้อง สมัยก่อนมีคอลิฟะห์ ถ้ามุสลิมคนเดียวโดนรังแก อุมมัตพร้อมจะยกทัพ เพื่อช่วยมุสลิมแค่คนเดียว แต่วันนี้เราได้ยินที่รักนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ใครจะมีหัวใจขนาดนี้ได้ฝากผู้นำมุสลิมทุกระดับ จึงบอกพี่น้องนะครับว่า อุมมะจะแข็งแกร่ง ต่อเมื่อมีหัวที่เข้มแข็ง ถ้าวันนี้หัวอ่อนแออุมมะเข้มแข็งก็ทำอะไรยาก ขอดุอาให้อัลลอฮ์ประทานผู้นำมุสลิมทั่วโลก ที่เข้มแข็ง และสำคัญที่สุด ลายัคชะอิลลัลลอฮ์ เขาจะไม่กลัวอะไรนอกจากอัลลอฮ์ไม่กลัวอิทธิพลการเมืองไม่กลัวอิทธิพลเงินตราไม่หลงไหลในดุนยาไม่หลงไหลอำนาจผู้นำแบบนี้มีเมื่อไร อุมมะฮ์อิสลามหายใจได้ทันที การผู้นำแบบนี้มีไม่ได้ ท่านต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดไปอุมมะฮ์ที่น่าสงสารทุกท่านนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ ขอดุอาวันนี้อินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ประทานความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ให้แก่อุมมะฮ์อิสลามทั่วโลก ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงตอบรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวในหะดีษหนึ่งว่าลาตะซาลุตออิฟะตุมินอุมมะติซอฮิรีนอะลัลฮัก จะคงมีอยู่ในประชาชาติฉัน กลุ่มชนที่ยืนหยัดในสัจธรรม ไม่ว่าใครจะทิ้งเขาก็ตาม จะไม่มีใครทำอะไรได้ กะอิลายารอซูลุลลอฮ์ไอนะฮุม พวกเขาอยู่ไหนยารอซูลุลลอฮ์ฮุมฟีบัยตุลมักดิสเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะอยู่ที่บัยตุลมักดิสวันนี้พี่น้องที่รัก เราดูสัจธรรมวันนี้ว่ายะฮูดไม่มีทางสงบกับท่านตลอดไป ยะฮูดีไม่มีทางจับมือกับอุมมะตลอดไป ขออัลลอฮฺตะอาลาอย่าให้มุญาฮิดีนเป็นฝ่ายก้มในการสงบศึก ขอให้เรายืนหยัดพี่น้องฮามาสและก็ซามยืนหยัดอย่างเข้มแข็งตลอดไป เพราะสำหรับอุมมะเราไม่มีคำว่าแพ้ และอิสลามจะไม่แพ้ เรามีแค่ชะฮีดกับชนะเท่านั้น ถ้าวันนี้ฮามาสไม่ชนะ อินชาอัลลอฮ์เขาก็ชะฮีด แล้วอุมมะที่เหลืออย่างพวกเรา ไม่ใช่เราจะไม่โดนสอบในวันกิยามะห์ ฟัสตะอิดดู วะอะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมทั้งหมดต้องอิสติอดาตและเตรียมตัวหมดเลย วันนี้เตรียมตัวที่สำคัญที่สุดนั่นคือหัวใจที่ตักวาพี่น้องที่รัก ทิ้งมัสยิดให้มากวันนี้ยาเสพติดกับวัยรุ่นบางทีจะตีมาคู่กัน อย่างเดียวพี่น้องมึงวันนี้มึงทิ้งแก้วเหล้าไม่ได้ จริงอยู่เป็นเรื่องยาก ถ้ามือทิ้งแก้วเหล้าไม่ได้ ทิ้งแก้วน้ำท่อมไม่ได้ อย่าหวังว่ามือนี้จะจับอาวุธในทางของอัลลอฮ์ได้ หนทางของอัลลอฮ์บริสุทธิ์พี่น้องวะนูรุลลอฮ์ลายุฮดาลิลอาซีและนูรของอัลลอฮ์จะไม่มีให้สำหรับคนทรยศพี่น้องที่รักวันนี้พี่น้องเราอัลลอฮ์เลือกเขาไปแล้วอินชาอัลลอฮ์ เหลือเราที่ยังเดินอยู่แน่นอนครับขอดุอาให้เราได้เป็นผู้ถูกเลือก อย่างน้อยที่สุด วันนี้เราตายเจ็บป่วยนอนตายที่โรงพยาบาลที่บ้านแต่ไปดุอาdenganตะวัจจุฮ์ดุอาด้วยกับหัวใจ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เราได้บรรลุตำแหน่งชะฮาดะห์ ตำแหน่งชะฮีดวะลามาตะอะลาฟิราชิเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้เขาจะนอนตายบนเตียงเขาก็ตาม อินชาอัลลอฮ์อุมมะฮ์อิสลามจะยิ่งใหญ่ตลอดไปอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่ร่วมละหมาดญุมอะห์ทุกท่านสั่งเสียในคุตบะห์สุดท้ายครั้งที่สองนี้ ตักวาอัลลอฮ์ให้มาก ยำเกรงอัลลอฮ์ให้มาก และจุดหนึ่งพี่น้องหะดีษสุดท้ายที่ท่านอยากจะฝากเอาไว้ แน่นอนครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฉายภาพอุมมะห์อาคิริสซะมานเอาไว้เรียบร้อยแล้ว กะตะยูชิกุลอุมัมอันตะดาอะอะลัยกุมกะมาตะดาอัลอักละตุอิลากัสอะติฮา เกือบแล้ว ที่ประชาชาติต่างๆจะรุมกินโต๊ะพวกท่าน เหมือนกับการกินอาหารบนสำรับใหญ่อันหนึ่ง ซอฮาบะห์ถามนบีว่า มินกิลละนะนุยะมัย วันนี้เรามีน้อยเหรอยารอซูลุลลอฮ์ ทำไมเขารุมเราได้ มุสลิมมีน้อยเหรอยารอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีบอกแล้วบัลอันตุมยะมะอิซินกะซีร เราไม่ได้มีจำนวนน้อย วันนั้นมุสลิมมีจำนวนมาก อุมมะมีจำนวนมาก วะลากินนะกุมกุซากะกุซาอิไซ แต่พวกเจ้ามีจำนวนมากเหมือนขยะในทะเล เราไม่มีคุณค่าใดๆเลยนอกจากจำนวน จำนวนไม่มีประโยชน์ อัศฮาบุลกาฟี 7 หนุ่มวัยรุ่น มีแค่7 คน แต่อัลลอฮ์เอ่ยเรื่องราวจนวันกิยามะห์ ของเรามีเป็นล้าน ชบาบทำอะไร วันนี้เราทำอะไร เราทำอัลลอฮ์เพื่อพระองค์แค่ไหน ยะฮูดไม่ได้กลัวจำนวนท่าน นบีบอกอุมมัตจะมีจำนวนมาก สุดท้าย วะลายันซิอันนัลลอฮ์มินซุดูริอะดูวิกุมุลมะฮาบะตะมินกุม อัลลอฮ์จะถอดออกความน่าเกรงขามจากพวกท่าน ความกลัวของศัตรูที่มีในใจอุมมะห์อัลลอฮ์ถอดออกพี่น้องที่รักเขามองท่านไม่กลัวอะไรเลย และ วะลายักซิฟันนัลลอฮ์ฟีกุลูบิกุมุลวะฮ์ อัลลอฮ์จะเอาอัลวะฮ์ เข้าไปในหัวใจพวกท่าน วะมัลวะฮนุยารอซูลุลลอฮ์ อะไรคืออัลวะฮนุ ฮุบบุดดุนยา วะกะรอฮิยะตุลเมาต คือการหลงดุนยา แล้วการเกลียดความตายพอแล้วครับกับบันไดสองขั้นที่จะทำให้เราตกต่ำตลอดชีวิต อินชาอัลลอฮ์ Semua kita ni tunggu tak ada ni tak lama dah pakat mati belakang ni. เราเลย30ปีนี่โค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ตามอาดาเราโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องสายปะบุลลอฮ์ อีกอินชาอัลลอฮ์อีกประมาณ2โค้งก็ไปแล้ว ดุนยานี้เราอยู่กันไม่นานพี่น้องที่รักแต่จะตายหนึ่งครั้ง เลือกเกิดไม่ได้แต่ไปเลือกตายได้ วันนี้เราจะเกิดยังไงเราไม่สน แต่ไปจะตายให้ได้ Semua kena niat belaka. ถ้าฉันจะล้มหนึ่งครั้งบนดุนยานี้ ขอให้ฉันล้มอย่างราชสีห์ด้วยยาอัลลอฮ์ อย่าให้ฉันตายอย่างหมาตัวนี้ และอย่าให้ฉันอยู่อย่างหมาตัวนี้ Ikut Yahudi nak suruh ke mana pergi belaka. ถ้าวันนี้พี่น้องจะตายขอดุอาให้ตายอย่างมีเกียรติ แต่ถ้าจะอยู่ต่อไปขออัลลอฮ์ให้ท่านอยู่อย่างยิ่งใหญ่ เพราะท่านอันตุมุลอะลานะท่านคือกลุ่มชนที่สูงที่สุดอินคุนตุมมุมินีนถ้าวันนี้พวกเราเป็นมุมินผู้ศรัทธาพี่น้องอินชาอัลลอฮ์วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนและสุดท้ายชัยชนะจะเป็นของผู้ยำเกรงนะครับ อินชาอัลลอฮ์อินนัลลอฮ์มะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนา